เต่าทองเอเชียทำรังในปากสุนัขที่แคนซัส เจ้าสุนัขที่เป็นที่รู้จักกันว่าหลงไหลในการกัดแมลง โดนเอาคืนจนได้ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าโฮ่งเบลี่นอนเยอะผิดปกติ แถมมันยังเบื่ออาหาร แม้คุณเจ้าของจะลองไม่ให้อาหาร แต่พอมื้อถัดมา เบลี่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าหิวเลย คุณเจ้าของเริ่มตื่นตระหนกตกใจ เมื่อเธอสังเกตเห็นเบลี่น้ำลายฟูมปากฟอด ด้วยความเป็นห่วง เธอก็เลยพาเจ้าเบลี่ไปหาสัตวแพทย์ ที่ตรวจพบเต่าทองเอเชียสีส้มจี๊ดตั้ง สามสิบ สี่สิบ ตัว ห้อยต่องแต่งลงมาจากเพดานปากของเจ้าเบลี่ รอยกัดน้อยนิดของเต่าทองเอเชียน่ะ มันเจ็บปวดมากเลยนะ และก็อาจจะทำให้เกิดเป็นแผลที่ลิ้นแล้วก็ปาก หากว่าปล่อยทิ้งไว้ สัตวแพทย์กล่าวว่า หากพบเหตุการณ์แบบนี้ คุณเจ้าของสามารถแก้ไขปัญหาได้โดย จับเอาเต่าทองออกทีละตัวทีละตัว แต่ย้ำว่าห้ามบีบมันจนบี้นะ ไม่งั้นจะเกิดกลิ่นเหม็นเขย่าโลก เพราะมีของเหลวสีเหลืองกระฉูดออกมา การแพร่ระบาดของเต่าทองเอเชียทั่วแคนซัสเมื่อเร็วๆนี้ เกิดมาจากปริมาณการเพิ่มขึ้นของเพลี้ยอ้อย ซึ่งเป็นอาหารสุดโปรดของเต่าทอง พวกเต่าทองกลายเป็นสาเหตุให้สุนัขจำนวนมากในภูมิภาคนี้ มีปัญหาคับปากลำบากใจในแบบเดียวกันกับเบลลี่ ส่วนเจ้าเบลลี่นะหรอ ก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะ คงพร้อมจะออกล่าแมลงได้อีกครั้งในเร็ววันนี้